Saya nama Sulaiman Teh. Mari di sekolah Bang Teh.
Rumah di mana?
Rumah ada di Kota.
Kota. Oh. Lepas tu boleh masuk อบรม ni sebab gapo?
Pak nak belajar.
Tu lepas dah ni คิดว่าตัวเอง nak gi ngaji hubung ko nak gi buat gapo?
Kerja dulu.
Kerja dulu. Lepas kerja tu
Tak mula. Tak ngaji mula.
ngaji mula, ngaji mula.
ชื่อ ฝีมือแรงงานจังหวัดนราธิวาส จะ เรียน ได้โอกาส งาน ฝึกอาชีพ ขอบคุณครับ ตัวการแผ่นดินผู้ว่า กรมสถาบันฝีมือแรงงาน ที่ให้โอกาสผมได้ฝึกทักษะอาชีพครั้งนี้
ผมชื่อนายอัศรีสาและครับ บ้านอยู่ตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ก็พวกผมได้มาฝึกงาน ที่สถาบันฝีมือแรงงาน ก็ได้ประสบการณ์ พวกผม จะพัฒนาตัวเองเพื่อจะไปประกอบอาชีพ ของตัวเอง แล้ว พวกผมจะ ทำให้สำเร็จ ขอบคุณทาง ผู้ตรวจการแผ่นดิน และผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและผมขอขอบคุณ ทางสถาบันฝีมือแรงงาน 25 ที่ให้โอกาสพวกผมได้ฝึกงาน ที่สถาบันฝีมือแรงงานครับ